เออไม่เอาข้าไม่อยากตายอ่ะ ผู้เจ้าเข้าใจผิดกันแล้วนะข้ามาจากหอคอยไวโอเลตข้าเป็นเจ้าชายเชียวนะ ข้าอยากรู้ก็เลยมาเข้าร่วมการจับฉลาก นิคอกไม่ได้ถูกปกครองโดยอาณาจักรใด ถ้าหากมีคนพยายามขัดขวางคำสั่งของนิคอกไม่ว่าเจ้าเป็นใครมาจากไหนก็ต้องชดใช้ ช่างเป็นคำโกหกที่น่าขำอะไรเช่นนี้คนใหญ่คนโตในหอคอยไวโอเลตจะปะปนอยู่ในกลุ่มนักโทษแบบนี้ได้ยังไงกัน พวกเจ้าจะทำเช่นนี้กับข้าไม่ได้นะ จุดไฟ อย่านะช่วยข้าด้วย ถึงข้าจะจับฉลากได้สีดำแต่ก็ยังมีความหวังอยู่บ้างเล็กน้อยเขาตายแน่เลย ช่วยไม่ได้เลยงั้นเหรอ บ้าเอ้ยถ้ารู้เป็นงี้ตั้งแต่แรกจะไม่ยอมจับฉลากไม่งั้นคนที่ถูกเผาอาจเป็นฉันก็ได้ ไม่แน่เสมอไปหรอก ถ้าหากเขาเป็นชนชั้นสูงจากหอคอยไวโอเลตจริงๆตอนนี้คงต้องมีใครสักคนมาจัดการเรื่องวุ่นวายนี้แน่นอน นอกจากนี้ หากมีคนยอมเอาฉลากในมือของตัวเองให้เขาใช้ชีวิตแลกชีวิตก็ใช่ว่า ไม่ได้นะ ใครจะคิดสั้นแบบนั้นกันโง่เลย เดี๋ยวนะทำไมฉันถึงนึกไม่ออกว่า มันทำแบบนี้ก็ได้อะ นัมเบอร์ศูนย์เดี๋ยวข้ามานะ เดี๋ยวก่อนสินี่เจ้าจะไปไหน ข้ามีลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเลยฮะ ข้า ข้าใจร้อนมากอยากไปห้องน้ำหน่อยนะก็อยากช่วยหนุ่มน้อยคนนั้นเหมือนข้าจะเจอว่าที่สามีของข้าแล้ว นี่เจ้ากำลังจะลนหาที่ตายอีกแล้วเหรอข้าไม่อนุญาตนะไหนบอกว่าจะพิชิตใจ เอ็น พี ซี นี่ยังไงล่ะ ความคืบหน้าในการพิชิตใจช้าเกินไปฉันใช้ทางลัดดีกว่า ถ้าตายไม่สำเร็จค่อยพิชิตใจต่อแล้วกันทำไมเจ้าดื้อขนาดนี้เนี่ย เลือกประโยคสนทนาแล้วกันนะ ข้ออ้างไปห้องน้ำมันปัญญาอ่อนเกินไปส่วนช้อยข้อที่สองน่าจะถูกห้ามแน่นอนงั้นฉันเลือก เหมือนข้าจะเจอว่าที่สามีของข้าแล้ว เหมือนข้าจะเจอว่าที่สามีของข้าแล้วข้าอยากไปยืนยันสักหน่อย พูดแบบนี้ เขาจะได้ไม่ต้องมารบกวนโลกของเราสองคน นั้นเจ้ารอข้าอยู่ตรงนี้นะข้าไปเดี๋ยวเดียวก็กลับ ว่าที่สามี ข้าอยู่ตรงหน้านางนี่ไง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือว่านางมีว่าที่สามีคนที่สองอีกงั้นเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกับนิคอกของพวกเจ้ากัน ถ้าหากองค์ชาย องค์ชายแปดเป็นอะไรขึ้นมา ต่อให้เดินทางหลายพันไมล์ กองทัพทหารของอาณาจักรเราก็ต้องบุกมาที่นี่อย่างแน่นอน ขออภัยขอรับอัศวินคาเลน นี่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด คนของเรากำลังไปพาเจ้าชายเซอร์ลินกลับมานะครับ เจ้าชายเซอร์ลินงั้น ได้ยินว่าองค์ชายทั้งเจ็ดของกษัตริย์เฒ่าต่างตายด้วยอุบัติเหตุ เหลือเพียงองค์ชายแปดเพียงองค์เดียวที่ถูกส่งมายังนิคอกเพื่อได้ปกป้องเขาเอาไว้ เพื่อทำการแลกเปลี่ยนเออร์บานได้รับที่พื้นใหญ่แห่งหนึ่ง แล้วข้าองค์ชายของพวกเราไม่เคยได้รับความอบสูเช่นนี้มาก่อน มีคนมาข้างหน้าเสาไม้แล้วขอรับ ท่านดูสิ คนของพวกเราถึงแล้ว อย่าเพิ่งจุดไฟ เขายอมใช้ฉลากในมือข้าเพื่อแลกกับความปลอดภัยของเขา เวล ที่นางกำลังทำอะไรนะ นางคือใครงั้นเหรอ คุณหนูชาลอต จะไม่เคยทำให้ข้าผิดหวังเลยจริงๆ ครั้งนี้อยากทำอะไรอีก มีอะไรสนุกสนุกดูอีกแล้วสิ ทำไมคุณหนูชาลอตถึงไปอยู่ตรงนั้นได้ นางควรอยู่ที่หอคอยไวโอเลตไม่ใช่เหรอ?